สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาปริ้นผ่านเครื่องปริ้น HP โดยการใช้งานปริ้นผ่านมือถือนะครับ เริ่มต้นเลยเราจะเปิดใช้งานยังไงเพื่อที่จะรับกับมือถือเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ โดยการกดปุ่มตรงกลางแช่ไว้นะครับ สิบ วิครับผมเพื่อจะ test มือถือ test รหัสออกมานะครับ สิบ วินะครับผมกดแช่ไว้เลย แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆออกมาแล้วหนึ่งในนั้นก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับผมเป็นรหัสผ่านที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ HP กับแล้วก็มือถือ โดยที่ไม่ต้องผ่านโมเด็มเราเตอร์นะครับ ตัวนี้สามารถปริ้นได้เลยครับ สะดวกง่ายรหัสผ่านจะอยู่บรรทัดล่างสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบอ่า password นะครับผมตัว Wi-Fi Direct นี่นะครับผมของเครื่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมได้ปริ้นออกมาไว้แล้วนะครับอันนี้ก็จะให้ดูเป็นตัวอย่าง หลังจากนั้นเราก็จะไปเข้าแอปมือถือนะครับ โดยการกดเข้าไปที่ตั้งค่าเลยนะครับผมเบื้องต้นเลย ก่อนจะเข้าไปตั้งค่านะครับ ผมให้ทำการโหลดแอป HP Smart มาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเชื่อมต่อเป็นแอปเชื่อมต่อให้กับเครื่องปริ้นเครื่องนี้นะครับ แล้วแล้วก็เขาจะเข้ามาที่ Wi-Fi แล้วก็เปิด Wi-Fi ขึ้นมาหา H Direct HP เพื่อเชื่อมต่อกัน แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป รหัสผ่านก็ได้มาจากการปริ้นเมื่อสักครู่นั่นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าแอป แล้วก็สั่งงานการปริ้นดูนะครับผม หรือไม่ก็เราจะสำหรับมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นนะครับ สามารถปริ้นจากอัลบั้มรูปภาพได้เลยนะครับผม สะดวกง่าย ก็จะปริ้นผ่านตัวนี้เลย อ่า ทีนี้เราก็เปิดแอปขึ้นมา แล้วก็ลองพิมพ์เลยนะครับผม เลือกหาคำสั่ง ตัวนี้ที่ผมใช้เป็น iPhone นะครับ ผมอาจจะดูง่ายและสะดวก หลังจากที่เราพิมพ์ออกมา เราก็จะเข้าไปดูว่าเครื่องพิมพ์พิมพ์ออกมาถูกต้องไหมอ่าปึ๊บออกมาครับผม โอเคนะครับ นี่คือการปริ้นผ่านมือถือโดยไม่ต่อสายอะไรสักอย่างขอบคุณ